จั่งใดน้อ เออ เพลงนี้เพลงอะไร บ่ได้คุ้นเลือกน้องน้อง ก็มันฮักไปแล้ว นะ นี่นะ
มาดังแท้น้อคำว่าอุบล รู้แล้วจ้ะ อืม ไป วอล์ก อ๋อ ไป walking จ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่เฮนรี่ บ่ต้องมาจอบยากดอก จั่งใดอ้ายก็มีหนูผู้เดียวหั้นล่ะ บ่เว้ากับไผดอก ใครด้วยนะครับ ขอบคุณสร้อยทองจากแม่โรสเมื่อกี้นะครับผม สิบเส้น
ปลา พอมัน
ครบแล้วค่ะน้องโรสสิบเส้น แม่น สิบเส้นอยู่แล้ว สิบเส้นเบิ่งก็รู้ว่าสิบเส้น มดกับไหมครับลูกหวานครับ บ่ บ่ครับ มันแต่ว่ามันตอมอยู่ อีหลีตอมอีหลี มดตอมอีหลีแหละ สิได้กินตอนใดน้อค่ะ อีกประมาณ
เรียกเพลง
อีกจักนาที
ยี่สิบ
สิบห้าบ่ อั่น สิบสามแล้วแหม
สิบห้าสิบห้า
อีกประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับผม
อดเอารอสักครู่ไอ้น้อง
ขอเสียงสดหน่อยค่ะ โอเค เสียงหยังครับผม
โอเคเป็นตอนสุดท้าย
ฝากกระติบข้าวไว้ได้รับหรือยัง อ๋อ ผมยังไม่ได้ไปเบิ่งอยู่ครับ น่า น่าจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ แม่น อ่า ที่มาจากกาฬสินธุ์บ่ครับผม
รอให้อย่างดี
เสียดายเด้ทำงานก่อนลูกหลา
ใส่ไพ่นะ
โอ้ สู้ๆครับผม สู้ๆครับผม อีกสามเพลงได้กินแท้ ประมาณนั้นล่ะ บ่อีก แต่ว่า เอ่อ คอข้อยไปแล้วเดะ
เออเบิ่งตอนสุดท้ายนะ
เสียงร้องเพลงสดสักท่อน
เอาฝากนะ
แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่ เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้อง บ่หวังอะไร และยินดีสิพ่ายสิแพ้ ใช่แล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆนะครับฝากไว้แม่นบ่ครับ
ใส่หอมปีกับหอมบัวปะ
ผม อันนั้น นอนมีแต่นอน
หอมป้อม
<laughs> นอนแล้วก็ออกมานา นอนแล้วก็ออกมานาครับ บ่ได้อยู่บ้านปานใด
แต่บ่มีแล้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม บุญเราหลายอยู่ดอก เราได้พ้อกัน สัญญาปลาขอน อืม
เอาที่หันไม่นะ
เพลงหยัง
ไม่ยังครับ
แสดงความ ยินดีเป็นเทื่อสุดท้าย ร้องได้ส่ำนี้
ครับครับลูกพี่ครับ
เออ เสิร์ฟข้อยแหน่นะ เอ้ย เสียแหม เจ้านี่ เจ้าคือบ่ตักเสิร์ฟข้อยแหน่วะ
อุ้ยไปเป็นบักเก็ตนะตัวนี้
อ้าวติ อิหยัง อิหยัง แม่นหยัง แม่นหยัง อิหยัง ฟังบ่รู้เรื่องว่ะ ผู้สาวเว้าหยังฟังบ่รู้เรื่องสู ดีใจมากค่ะที่ได้เจอ โอ้คือกันครับคือกัน
มื้อนั้นมึงไปตัวหยังเขา
ตั๋วอิหยัง
มึงไปรับนะ
ฮะ
บ่รู้บ่รู้
เอาบ่ <laughs>
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
โอ้ ก็เจ้าตั่วเป็นตัวต้นคิดน่ะ โอ้
เอาคือเก่าของจังหวัดนะนะ
คือเก่าบ่ โอ้ มันบ่มีผู้หญิงร้องนำ
เอาบ่เอิ้นเป็นเพลง
เออ
<laughs> ส่งเองเฮ็ดเองเลยแหล้ว
เออ
เจ้าสิให้ข้อยเป็นผู้หญิงนำบ่ ว้าย ตาย
เดี๋ยวหาเพลงกัน
ภา ภาษาเดียวกันแม่นบ่ครับ อืม ของน้องมีมาอีกแล้ว สมุทรปราการฟ้าร้องฟ้าแลบ โอ้ แรงมากตอนนี้เพิ่นว่า <laughs> เว้าไปม่วนว่าติ
ผ้าเราขาวนะ เอา โยงขึ้นวะ
ฮะ
ผ้าเราปากเขาได้นะ
บ่รู้จัก ให้เราดูแลกู ให้สู ดูแลกัน
ข้าวบ่ข้าว
สิว หายไวเนาะมันนะครับมันดีขึ้นมันดีขึ้น
ที่เหลือใกล้ๆบ้าน
ผมไปซื้ออันหนึ่งผมสั่งอันหนึ่งมาเขาบอกว่ามันมันจะเป็นน้ำน้ำตบนะแหม บ่มีเงินดอกแต่ว่าสั่งสั่งมาลองเบิ่งเขาบอกว่าสิวหน้ามันสิดีขึ้นสิวมันสิหายเร็วว่าซั้น
ไฟดับบ่
มันจะช่วยลดการ
หมดหลายบ่
อั่นอักเสบของสิวทำให้แบบ สิบอกว่าจั่งใดล่ะ หั้นล่ะหน้าใสพร้อมเขาว่าก็เลยลองใช้ซื้อมาใช้เบิ่ง แต่ว่าบ่บ่บอกดอกว่ายี่ห้อหยังเขาบ่จ่ายเงินขี้คร้านโฆษณาให้เขา พี่เขตหน้าคล้ายแฟนเก่าหนูเลยค่ะโอ้โฮแม่นบ่ครับผม
รถอัน
จังหวัดเลยฝนไปแล้วเสียดาย บ่เห็นอ้ายอ๋อ
ไปส่งกู บขสเด้
ไปเฮ็ดหยัง
<laughs> บ่รู้จักไปส่งกู บขสนี่หว่า
บ่รู้จัก มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ให้ไปเฮ็ดร้านใด อยากเปลี่ยนหัวใจ
เมนูมื้ออื่น
เป็นนาฬิกา
เขาแล้ว
อิหยัง
เมนูมื้ออื่น
อืออือเอาโอ้สุดยอดแล้ว อันนี้คือเมนูที่เราสิเฮ็ดกินมื้ออื่นครับ เห็นบ่นี่ ชูชิชูชิ ซูชิข้าวเหนียวเรานี่ อยู่นาอีกแล้วเหรอน้องเขตแม่นครับแม่นครับ ช่วงนี้ผมก็ออกมานาล่ะตลอด
พอแล้วบ่
ให้จำอ้ายในนาม เด้อ ไป สิแก้วแล้วบ่บัดนี้
โอ้ยบ่เหลือ
โอ้น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
ซอสซอสซอสเตรียมซอสเดี๋ยวตีจัดการให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิหาไปเบิ่งน่าจะสุกแล้ว
หมดเวลา เออซอสยังสุก
นั่นก็ได้ตัวสอนสิ
พี่เจี๊ยบ
อ่า
วันนี้ทำอะไรแล้วบ้าง
แจ๋ว
เอียงไอ อย่าเด้ออย่าเด้อบ่ได้เคลียร์กันอยู่
เอาว่าสาวไอ้เบายอกซื้อ เอ่อนี่นะครับผม ไก่แต่น้ำไก่แต่น้ำ
สุดยอด
สิไลปะแท้อยู่เด้
แซ่บเลย <laughs> เอาละ โอ้ย เดี๋ยวตูดหมูเนี่ยหมูเดี๋ยวตูด เจ้าบ่าวอันนี้
พี่เกดจะไปกลับกรุงเทพเหรอพี่เกด
ยังไม่กลับไปสิไป
ฮึบ่ค้าน กลับไปหยังกลับไปเอาโควิดบ่อ้ายบ่ไปแล้ว
แล้วคุณดูว่าสุดเลยนะ
แต่แต่อุดรอย่าว่าแต่อุดรแต่น้ำโสมนี่ก็มาแล้ว ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงน่ะต้องบักหลายแล้ว
แล้วย้ายอันนั้นเขาบ้าน
ว่าเป็นร้อยกว่าพู้นบ่
ก็แต่กวน อันให้บ้านนั่นนั่งเมืองให้นะ
อัน อืม
เรามากอดเพื่อนผู้นี้นะ
โอ้ เออ
เป็นคนโอ้ยขาห้อง
สองอยู่กันสามคนครับอยู่กันสามคน
ก็ตักน้ำที่
อันเสียงโทรศัพท์เสียงผู้หญิงกันผู้สาวเขา เขาบอกโทรศัพท์กัน
เมนูวันหยุด
ว้ายโอ้ยโอ้ยมันก็ส่งเขาท่าล่ะมึงด้วยล่ะ
โอ้
โอ้
ของเพลงงามเนาะ
เนาะอุ้ย
อะไรเนาะ
มาเห็น แท้ๆนี่แฮงแซ่บเด้อครับผมสิบอก
อืม
อันนี้ของปลอมบ่
บ่ไหมมันสิมาหมุงมาไหมอิหยังเนาะ โอ้พอดีที่สุดนี่
สูดน้ำพอดีจังหวะ
อืม
มายกมาว่าลูกพี่
เป็นตาแซ่บโอ้แซ่บแซ่บคือสิแซ่บ
กินออกเลียนแล้ว
โอ้แรง
จานหามาไปสิ
อืม
ของเสียบ ลุกก่อนลุกก่อน
ข่อยนั่งนี่ซะหัวหน้า
ไออะไรอะไรน่ะ พอจัน
พูด
<laughs> เจ้าแหมเจ้าเหยียบถาดขึ้นไปเลยเจ้าอ่ะ
โอ้ยดีนักจ้ะ ต้องตัดนะตัด
เบิ่ง
เสียด โอ้ขอเขานี้
อยู่ไหนล่ะ
โอ้ยเขาแล้ว
เอามีกล่องเดียวดิบ่
กลับไปว่าเขาบ่สนใจเขาสวนตัว
นี่ จอไหม
สิกินข้าวเลยเด้อบาดเนี่ย
ลืมหมดวะ
บ่
กินเพื่ออะไรเด้อ
เอาเอาเอา
บ่มีปัญหาครับ
พี่เจมส์วันนี้ทำอะไรแล้วบ้างอะ
เหลือแต่มุ้งอย่างเดียว
โอ้ออกยากจริง
เอาเสาขึ้นอะไรแล้วเหรอ
โอ้ยโค้งเดียวไปแล้วเหลือแต่สังกะสี
ทำปูเสร็จมาแล้ว
ต้องเอาใส่ไฟอย่างนี้กันนี้
จะได้เลิกแล้วบอ
บ่ฮั่นว่าสิเดือนหน้าแล้วไปสิไปขออนุญาตเขาอยู่
เอา หาแต่ หาแต่แต่งแล้วสิมาได้ลงได้เลิกอิหยังบัดนี้โอ้
เอ้าบ่ใช่บ่
เอามาใส่กล่องพุ่นนะดีกว่า
ใส่มันหมดเต็มคอบ่ออก
บ่
สั่งไอ้ให้สังกะสีหรือว่ากระเบื้องอะ
ให้ใส่สังกะสีที่แรกว่าสิใส่อั่น
อืม
หญ้านั้น
รู้จริงเอา
ใส่หญ้าแล้วมัน
สอนไผสอนมันเด้อ
มันบ่ทนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
สุดยอดอีหลีบ่
แจ๋ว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 
อื้อฮือ
เอ้า ที่เราคิดถึงแล้ว ที่บ่เฮ็ดเมนูต้มนี่
อืม อืม
อืม
แซ่บหลาย เห็นบ่
คนนี่ล่ะสิกินบ่ทันเขา
อะไรอะ
หือ
ไม่มีอันนั้นไอ้เล่า
หมูเหรอ ลวกหมูเลย
เดี๋ยวพี่ต้านี่ยังไงเนี่ย เขามันคนสัวมาซันเดย์เอารูปในไอจีอ่ะ
อืม
อื้อฮือ
บอกบอกเขาส่งให้กันแล้วล่ะเขากันส่งแล้ว
อืมบ่แซ่บบ่หลายเนาะ
อืมน่ากิน
เออ แต่เกินไป
แซ่บเสยแล้วว่ะ
เอาจริงอยู่ดอก ดีใจดีใจ เออเราก็เอาอยู่ด้วยล่ะ
น้ำก็แซ่บเนาะ
อืม
พี่เมย์เราไปหา
อืม กินน้ำแต่ไม่กินครับไอ้ก้อง
อันนี้ไม่ใช่เด้ ลูกก็มีแล้ว อีอย่างจะมีพี่ถ้าว่าพี่ใหม่เป็นคนที่หายที่ริ้วที่เหลก็ไม่ว่า
กินลอยมาเลยโอ้แซ่บ
อันนี้งาน
หอมน้ำครับ
งานฐานะไอ้ธนาคารสังคมนะอย่างกับ อย่างเหรอ ทำงานธนาคาร
โอ้ย
โอ้ใส่จานซัว อยากกินเลยนะพอจะกินนะ
เป็นละ
โอ้ยเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนเด้อครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อน พอๆกันไหม
นี่บ่ได้